X-Ray สีกากี ผบ.ต่ายกับบททดสอบศรัทธา โรงพยาบาลตำรวจเคยได้รับคำชมด้านการรักษา แต่ล่าสุดกลับถูกวิจารณ์หนักจาก2คดีฉาว ภายในไม่ถึง 2 เดือน คดีแรก วันที่ 8 พฤษภาคม แพทยสภาลงโทษแพทย์ 3 ราย กรณีออกใบรับรองแพทย์ ให้นายทักษิณ ชินวัตร พักรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ ทั้งที่ขัดต่อข้อเท็จจริง คดีที่ 2 10 มิถุนายน หมอแอร์ พันตำรวจเอกหญิงอัญชุลี ถูกจับพร้อมยาเสียสาวจำนวนมาก พบเงินหมุนเวียนกว่า 400 ล้านบาท และมีประวัติเคยถูกสอบวินัยร้ายแรงจากคดีรับเงินต่อวีซ่าคนจีน ตั้งแต่ปี 2565 แต่เรื่องกลับเงียบ ทั้งสองกรณีสะท้อนปัญหาลึกในโรงพยาบาลตำรวจที่ถูกวิจารณ์เรื่องการบริหารไม่โปร่งใส แย่งชิงตำแหน่ง และละเมิดจรรยาบรรณแพทย์เพื่อเอาใจผู้มีอำนาจ คำถามใหญ่อยู่ที่ผบ.ตร.พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ว่าจะกล้าเปิดพรมจัดการปัญหาเหล่านี้จริงหรือไม่ จะกล้าสั่งสอบทุกระดับ รวมถึงกรณีการรักษานายทักษิณและขบวนการที่อาจมีตำรวจร่วมกันกับหมอแอร์หรือไม่ หากผบ.ตร.ยอมให้ปัญหาเงียบเพราะเกรงใจฝ่ายการเมือง จะเสียทั้งศรัทธาและเกราะคุ้มกันตัวเอง แต่หากกล้าเดินหน้าตามกฎหมายอย่างเที่ยงธรรม ย่อมได้รับการยอมรับทั้งจากตำรวจและประชาชน นี่นับเป็นจุดตัดสินใจสำคัญของผบ.ต่าย ว่าจะนำองค์กรตำรวจเดินไปข้างหน้าหรือถอยหลังลงคลอง ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาฉบับเต็มในคอลัมน์ X-Ray สีกากีโดยประดู่แดงได้ที่ ThaiTabloid ค่ะ